เนี่ยครับตัวเลขดังกล่าวครับมันเป็นตัวเลขที่บ่งชี้ให้เราเห็นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเขาบอกแล้วครับว่าโอ้โห สี่ร้อยยี่สิบห้า รายล้านรายทั่วโลกนะครับแบ่งเป็นคนที่อายุเกินเฮ้ย เหลือเชื่อคนอายุเกินหกสิบห้าเป็นเบาหวานแค่เก้าสิบแปดล้านคน แต่คนที่อายุตั้งแต่ยี่สิบถึงหกสิบสี่เนี่ยเป็นโรคเบาหวาน เกือบสามเท่าสามเกือบสี่เท่าเลยนะคือสามร้อยกว่าล้านคนเนี่ย แปลว่าปัจจุบันนะครับมีสองนัยยะนัยยะที่หนึ่งคือคนเป็นโรคเบาหวานอายุสั้นครับอยู่ไม่ถึงหกห้า กับข้อที่สองครับคือพฤติกรรมการกินของคนที่อยู่ในช่วงเจเนอเรชันวัยรุ่นหรือมีกำลังทรัพย์มีกำลังในการหาเงินมีกำลังใช้ชีวิตเนี่ย มันเป็นตัวเร่งเร้าปฏิกิริยาที่ทำให้เราเป็นโรคเบาหวานมากยิ่งขึ้น อ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่ปีสองห้าหกศูนย์เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเลขที่มันเลยจุดที่เราคาดการณ์ไปแล้วก็ได้